อยู่ที่ไหนก็ทำประกันกับครูเอ๋ได้ค่ะ เพราะว่าบริษัทประกันที่เราดีลไว้นะคะ มีทีมสำรวจภัยอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทย ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นสำหรับลูกค้าออฟไลน์นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามารับที่สำนักงาน ส่วนอีกกองหนึ่งอันนี้จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดที่ครูเอ๋ดูแลอยู่ ฉบับนี้ส่งไปที่กรุงเทพ ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรปราการ ชลบุรี สกลนคร ขอนแก่น ศรีสะเกษ และพระนครศรีอยุธยาค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าครูเอ๋จะอยู่ที่ไหน หรือลูกค้าจะอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดต้องการความคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันบ้าน เราสามารถที่จะดูแลได้ ออนไลน์ทำให้เราใกล้กัน เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากให้ครูเอ๋ดูแลนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่โปรไฟล์ของครูเอ๋ค่ะ ครูเอ๋ วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล